จัดไปครับผมมื้อนี้มีเมนู กับแกล้มอีกแล้ว เออ เว้ยนี่แหละ ข้าวแลงก็ดีคือกันครับผม ผัดเผ็ด ไก่บ้านครับผม นี่
ผัดเผ็ดกะเพราไก่บ้าน
อ่าเป็ดกะเพราไก่บ้านอ้าแม่ครัว
คลุกน้ำพริกก่อน
อ่า แซ่บอีกแล้วครับผมสูตรศรีสะเกษเช่นเดิมครับผมมาค่ะเข้าใดก็ใส่แม่ครัว จัดเช่นเดิมครับผม เอ
แม่ครัวเพิ่นห่อกระต้มทั้งที่ซุปอยู่
อ ต้มฮ้อนสุก งานออกพรรษาเนาะเออ
โอ้ย
ไปครับผม อ่าครับ
นี่
เทน้ำมันลงนะครับ
โยนลงทั้ง ทั้งทั้งเตา
ไปลงเลยครับกับแม่ครัว
อ่ะ โยนทั้งครกเลย
แม่ครัวหัวกะทิหัวปลา อืม
โอ้ตัวเองมันไม่อันนั้นเลยช้อนน่ะ
เป็นยังไง
มันกวาดไม่ได้เลย
โอ้ ตะหลิว
อืม
ขวดนะตะหลิวขวดโอ้ย
เออแอดอะใส่แอด
แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัว นี่แหละมาเลยแม่ครัวสุดยอดจัดให้อีกเช่นเดิมครับผม อ่า แซ่บคือเก่าสูตร
อ่า
ศรีสะเกษ อืมลูกของหมกแปด
ชุดสิบหกสิบหก
แก๊สนี้บ่ใส่ใส่เตาถ่านนะครับผม เอาอีกแล้วคือคือคือจัดไปเลย
คือบ่ คือบ่ จัดนะ
ความธรรมดาก็อยู่นี่แหละเออ
นี่
แรงคือกัน อ่า
เดี๋ยวตั้งนี่แหละ
แรงเช่นกันเช่นเดิม
ให้ละอันนี้ล่ะไหน อ่ะนี่ก็เหยาะซอสใส่ก่อน
อ่าซอสฝาเขียวนะครับ
อ่าใส่ซอสก่อน
แม่ครัวจ่อมากันด้วยค่ายหมานะครับเป็นผู้ภาคนะครับ
นี่ อ่า นี่ก็ใส่ผงชูรส อ่าสองช้อน เด้ออย่าว่าแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย รสดี อ่ารสดีอีกเด้อ อ่าเทดำลงเลย
ไก่บ้านนะครับผม
เดี๋ยวปรุงก่อน
เปื่อยง่ายนะ
เดี๋ยวปรุงก่อนเดี๋ยวเทไก่คั่วเลย แล้วก็ใส่น้ำให้มันสุก
อันนี้ใส่อะไร
ใส่ซอส ซอสหอย
อ่า
ซอสน้อย ใส่ซอสนี้
ไป แน่นอนต่องานแบบเสื้ออะไร
เตาถ่าน
ต่อด้วยอะไร
ใส่ใบมะกรูดไว้ก่อน
ว้าวสุดยอด
ใส่ใบมะกรูดให้มันอันนี้ก่อนหอมก่อนคั่วกับเนื้อไก่
โอ้คุณสุนจัดจ้าน
<laughs> จ้ะจ้ะ
ต่อด้วย
ไก่ลง
แซ่บแท้
อันนี้หัวไก่ไม่ใส่นะ ขาใส่
ใส่ครับครับใส่เรื่อย นี่แหละหน้าบ้านเนี่ยใส่แม่ครัวแม่บ้าน เช่นเดิม
โอ้ย หมักพริก
แซ่บ
สูตรอีสานเนาะไม่ได้ใส่พริกแกง ใส่สูตรอีสานพื้นบ้าน แห่แห่ต้นดอกไม้
แห่ต้นดอกไม้
อ้าวน้ำตาลใส่
ใส่ครับผม
อ่ะ
ว้าว ปานันตัว โอ้ยของห่องจอกจอกแล้ว
แล้วก็เอาน้ำมาใส่ ตัวเองเอาน้ำมาหน่อยเออ ต้องเอาน้ำใส่ไว้ให้มันสุกก่อน อย่าใส่ เราอย่าใส่หลายเดี๋ยวมัน ยากแห้งให้มันนี่ก็ไก่มันบ่เหนียวเนาะ
รอให้มัน
รอให้มันเดือดก่อนให้มันอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงลงอีกนี่
โอเคเอาไปก่อนเนาะ
อืมเอาไปก่อน ใส่พริกไทยอ่อน ใส่ต้มกะไก่ มัน
มีกระชายเหรอ
ฮะ
กระชายพอมันบ่
กระชายยังไม่ทันได้ใส่กับหัวหอมใหญ่ เออ
ใส่ใส่พริกไทยไปก่อนเนาะ
แล้วก็ใบกะเพรายังไม่ได้ใส่ เออ ว่าไก่มันยังไม่ค่อย
ให้มันสุกก่อนอีกก่อนนะ
ให้เออมันยังไม่ทันได้สุกนะ
ก็อีกก่อนนะ
คันสุกก็ไม่ได้ใส่ดอกอันนี้ ตัวนี้ก่อนนะบ่ะกะเพรา
ใส่เลย
นะใส่กะเพราก่อน
พ่อครัวแม่ครัวหัวป่านะครับเออหัวกะทิ
อ่ะกะเพรา
เขาปลูกผักยังเก็บอยู่สวนครับผมไม่ต้องไปหาซื้อครับผม บ้านนอก
อ่ะนี่ก็ใส่ กระชายกับหัวหอมใหญ่เลย
แม่จะคิดกับห้องห้องแล้วครับ
ประกาศ
เออ ครับแก้มก็สุดยอดครับเขาก็โอ้ยเบิดเท่านั้น อันนี้เชฟจากโรงแรมประดังงาเลยนะครับเนี่ยโอ้หาที่ไหนเนี่ย
หาอยู่โรงแรม
หาอยู่โรงแรม
ใครอยากใช้บริการก็ได้นะครับจากโรงแรมประดังงานะครับคุณหานะครับผม
น้ำจิ้ม
บริการได้นะครับ
ฮะ
ห่อน แต่เผื่อว่า
แซ่บ
ชิมดูอ่ะชิมชิม
ชิมอันก็เยอะเลยแต่น้องเนาะแต่โป้ง แซ่บ
อืมแซ่บ
แม่ครัวบริษัทก็ต้องแซ่บ
เปื่อยแหละ เออพอดีเลย
ไป สรุปว่าสุดยอดผ่าน
ผ่านแล้ว